สวัสดีค่ะ หัวข้อถัดไป หัวข้อของรายการค้าวันที่ 31 มกราคม หัวข้อย่อยที่ 4 ค่ะ โอนปิดมูลค่าสินค้าคงเหลือต้นงวด และบันทึกสินค้าคงเหลือปลายงวด เราจะไปทำการบันทึกที่โปรแกรมกันนะคะ เราจะเข้าไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ คลิกที่ Workflow ค่ะ เราจะเข้าที่หัวข้อลงรายวันนะคะ โปรแกรมจะลงบัญชีให้ที่สมุดรายวันทั่วไปรหัส GJ ค่ะ คลิกโอเคค่ะ เราจะกดปุ่ม F3 เพื่อเพิ่มนะคะ วันที่ลงบัญชีนะคะ ก็คือวันที่ 31/01/59 ค่ะ การบันทึกปิดสินค้าคงเหลือ ก็คือการเพิ่ม voucher ขึ้นมา 1 ใบ แต่จะต่างจาก voucher อื่นตรงที่เราจะระบุช่อง type นะคะ โดยใส่ตัว C ไปนะคะ ตัว C นี้ก็จะหมายถึงชนิดปิดบัญชีนะคะ โปรแกรมจะถามว่าต้องการปิดงวดบัญชีถึงเดือนใดนะคะ ในที่นี้เราจะปิดเพียงเดือนเดียวนะคะ ก็คือ 01/2559 ค่ะ คลิกปุ่มโอเคได้เลยค่ะ จากนั้นโปรแกรมจะขึ้นมาถามว่าจะให้เครื่องช่วยสรุปยอดลงบัญชีอะไรให้บ้าง เราจะเลือกตัวเลือกบนสุดนะคะ ก็คือปิดสินค้าคงเหลือปลายงวด กรณี periodic ค่ะ โปรแกรมก็จะวิ่งไปคำนวณหาตัวเลขของมูลค่าสินค้าคงเหลือ ทั้งยอดต้นงวดและปลายงวดมาให้เรานะคะ จะเห็นว่าโปรแกรมจะบันทึกให้แล้วนะคะ ก็คือ เดบิต ปิดบัญชีสินค้าสำเร็จปลายงวดนะคะ เข้าบัญชีต้นทุนขาย ยอดเงิน 212,700 บาท เครดิต ปิดบัญชีสินค้าสำเร็จต้นงวด เข้าบัญชีต้นทุนขาย ยอดเงิน 113,800 บาท และก็เครดิต ปิดบัญชีสินค้าปลายงวดนะคะ ยอดเงิน 98,900 บาทค่ะ ตอนนี้โปรแกรมก็ช่วยหาตัวเลขมาให้เราแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่ม F10 บันทึกได้เลยค่ะ โปรแกรมจะถามว่าให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้หรือไม่นะคะ กดปุ่ม Yes ค่ะ ตอนนี้ก็บันทึกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปพิสูจน์รายงานสินค้าคงเหลือดูนะคะ ว่าตัวเลขที่ได้ตรงกับที่โปรแกรมปิดให้หรือไม่นะคะ ให้เรากดปุ่ม Escape เพื่อออกค่ะ โปรแกรมจะถามว่ายกเลิกการแก้ไขนี้หรือไม่นะคะ กด Yes ค่ะ กด Escape ออกอีกครั้งหนึ่งนะคะ Cancel ค่ะ เราจะเข้าไปที่ระบบบริหารสินค้าคงคลังนะคะ คลิกแตกหัวข้อย่อยค่ะ เราจะเลือกรายงานสินค้าและ Price List นะคะ เราจะไปพิมพ์รายงานนะคะ ชื่อรายงานมูลค่าสินค้าคงเหลือค่ะ รหัสเมนูก็คือ P Stock 2 นะคะ ให้ดับเบิลคลิกค่ะ เข้ามาแล้วโปรแกรมก็จะให้เลือกสาขา ชนิดสินค้านะคะ ซึ่งจะขึ้นให้อยู่แล้ว และเลือกพิมพ์สินค้า เรียงตามรหัสตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะ ในที่นี้สินค้าเราที่เป็นชนิดสินค้าสำเร็จรูปนะคะ มีเพียง 4 รายการค่ะ ก็คือรหัส E-01 ถึง E-04 นะคะ เราไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรค่ะ เราจะพิมพ์ยอดคงคลังนะคะ ซึ่งเป็นยอดปลายงวด เพราะฉะนั้น จะพิมพ์ณวันที่ 31/01/59 ค่ะ 2559 นะคะ จากนั้นเราก็จะมาคลิกที่ปุ่มโอเคด้านล่างค่ะ กดปุ่ม Print นะคะ เพื่อสั่งพิมพ์รายงานดูทางจอภาพนะคะ จะเห็นว่าตัวเลขมูลค่าสินค้าคงเหลือปลายงวด ตรงกับที่โปรแกรมปิดให้อัตโนมัติเมื่อสักครู่ก็คือ 212,700 บาทค่ะ เราจะกด Escape เพื่อออกจากหน้าจอการดูรายงานนี้ค่ะ กดปุ่ม Cancel นะคะ เป็นอันว่าการบันทึกรายการปรับปรุงปิดบัญชีหัวข้อย่อยที่ 4 บันทึกปิดสินค้าคงเหลือ ต้นงวด และปลายงวด เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ